มันเป็นอะไรลูก มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
เอายาดู เอายาดูอยู่ไหน
นี่ไงข้าวเจ้า
ไม่
ข้าวเหนียวลูกที่มันปั้นได้น่ะ
จะเอาข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวอ่ะ เอาข้าวเหนียวอ่ะ ไม่เอาข้าวเหนียวไม่ เอาข้าวเหนียว ไม่เอาข้าวเหนียว
โอเค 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 กินอันนี้ไม่ได้เลยเหรอลูก
ยำหนักก็กินยำหนักก็กินข้าวข้าว
หนูจะกินตอนไหนข้าวเจ้า
ข้าวยาวหรอกกินข้าวยาวแล้วก็ กิน กินข้าวเหนียวอ่ะ พาเพื่อนๆไปโรงเรียนหนูพาเพื่อนๆไปโรงเรียน
ค่ะ
มันต้องไปทักแล้วมันตอบกลับมาสินอน ตรงนี้ทักเครื่อง พอปุ๊บแล้วมันก็สิทักมาเลยบ่มันแค่คลิกเริ่มต้นแมันบ่
อันนี้เติมข้าวอีกรอบที่สองนะคะ ใช่ไหมคะ ต้องเป่าก่อนลูก
เป่าแล้ว
อร่อยเหรอลูก เยี่ยมยังไงคะ
น้ำปลาทุเรียนจับหรือเปล่า
ไม่โซเดียมต่ำ อันนี้น้ำปลาแท้
เขาบ่เคยทักมันไว้ไง
นี่
แสดงว่ามันต้องไปทักไว้ก่อน
น้ำปลาแท้เลย
มันต้องไปทักมันไว้ก่อน
ไม่โซเดียมต่ำหรอก อยู่บ้านยายหนุนถึงโซเดียมต่ำ
เดี๋ยวแม่นี่ก็ไปซื้อของเหรอ
ต้องไปซื้อก่อน
ไปซื้อของลอยๆ สูงขึ้นสูงขึ้น
<laughs>
อุ๊ยคือ